ขึ้น ขยับขึ้น ขยับให้มันดีขึ้น ใจให้มันเย็น กว่าเมื่อวานสติก็ให้มันเรียบร้อย ความคิด มันแยบคาย ด้วยอุบายในการภาวนา ศรัทธาของเราก็เพิ่มกำลังให้มันเชื่อมั่น เพราะอาศัย การศึกษาต่อเนื่องกันมาตามลำดับ เรา ทราบอยู่แล้ว การปฏิบัติ ทางของการปฏิบัติ ทุกคนก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้ ทุกคนนะไม่ใช่ไม่เข้าใจ แต่อาศัยเราทำยังไม่เต็มยังไม่พอ เมื่อเราทำพอแล้วมันก็ปรากฏ ไม่ว่างานใดทุกประเภทเริ่มต้นก็ต้องลงทุน จะต้องเสียสละ งานภายในก็เสียสละภายในงานเกี่ยวแก่วัตถุก็ต้องเสียสละวัตถุลงทุน งานปฏิบัติทางจิตใจก็ต้องเสียสละ อารมณ์ทางจิตใจเป็นทุน ถ้าไม่มีทุนแล้ว มันก็ไม่มีกำลัง การเสียสละจิตใจ เป็นทุนก็คือเสียสละอุปสรรคที่เกิดขึ้น ที่เราทำแรกๆที่ยังไม่ชำนาญ ยังไม่เข้าใจเราปรับปรุงจิตใจของเรา ยังไม่ อยู่ในระเบียบ อันเรียบร้อย หรือเรียกว่ายังไม่เชื่อง เช่นในการอยู่ป่า เราเคยคลุกคลีอยู่แต่ในบ้าน เคยไปตามที่ใจคิดอย่างไรเราก็ไปอยากไปไหนก็ไปอยากนั่ง ตรงไหนก็นั่งอยากนอนอยากเดินอยากยืน อยากพูด ตามลำพังอยากจะดูอะไรก็มีพร้อมอยู่ในนั้น ทีนี้เรามาอยู่ป่า ก็รู้สึกว่า แรกๆมันก็เป็นธรรมดาฝืนธรรมดาไปบ้าง เพราะมันติด มันอยากพูดอยากคุยอยากคลุกคลี เพราะเราเคยพูดจนติดนิสัยคลุกคลี ถ้าเราไม่ได้พูดไม่ได้ปล่อยรู้สึกว่ามันอึดอัดมันไม่สบายนี่ เหมือนกับเราอยู่สงบต่างคนต่างสงบเหมือนกับ ไม่มีรสมีชาติ มันไม่ชุ่มชื่น เพราะอะไรเพราะเราไม่เคยชิน ในทางธรรม เราเคยชินแต่ในทางโลก โลกนั้นมีผสมกับ ความเพลิดเพลิน ผสมกับความยินดีปล่อยตัวให้ ความ ดีในวัตถุนั่นครอบงำจิตใจ เพราะฉะนั้นจึงติด ถอนตัวได้ยาก ถ้าเรามาอาศัยหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว เราจะไม่มีหนทางที่จะรู้ ที่จะเข้าใจ เรื่องอนิจจังความไม่เที่ยง เรื่องทุกขัง เพราะความประมาท ความปล่อยไปตามจิต ที่เป็นสมุทัยของทุกข์ เราจะไม่รู้เรื่องสมุทัยเลย ทีนี้อาศัยธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเราพอรู้หนทาง พอได้ ยับยั้งจิตใจของเราให้อยู่ใน ความพอดีพองาม ความพอดีนี่เรียกเป็นสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา ถ้าใครรู้จักพอดีแล้ว เรียกว่าคนนั้น เป็นผู้ปฏิบัติตรง คือพอดี นั่นเองเป็นทางสายกลางเป็นทางตรง ถ้ามันเกินดีไปแล้ว ก็เป็นโลภไป เป็นตัณหาไปเป็นสมุทัยไป ถ้ามันไม่ถึง เป็นการอ่อนแอไป เป็นการย่อหย่อนละหลวม เลื่อนเล่อ เกียจคร้านนี่ สายกลางนี่พระพุทธเจ้า วางหลักให้เราเดิน ศีลสมาธิปัญญา เราเดินในเรื่องศีล ทำไม่บริบูรณ์ในเรื่องศีล เรื่องมารยาทจริยานุวัตรทางกาย ทางวาจาให้เรียบร้อย แต่เพียงกายวาจาเรียบร้อยเราก็มองเห็นแล้วจะ เป็นความสุข การอยู่สงบสงัดอย่างนี้ยิ่งมีศีลเรียบร้อยด้วย มีเพื่อน ผู้ประพฤติปฏิบัติด้วยกัน ทางคนทางสำรวมทางคนทางรักษาทางคนทางปฏิบัติ มันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง เพราะทางคนรู้จักหน้าที่ของตน รักษาตนเองแล้วมันก็ไม่กระทบกระเทือนใคร เพราะทุกคนก็รักษาทุกคนก็ปฏิบัติ เรียกว่าปัณฑิตานันจะเสวนา เราอยู่ร่วมกับบัณฑิตด้วยกัน ผู้มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบด้วยกัน ผู้มีความดำริชอบด้วยกัน ผู้มี วาจาชอบด้วยกัน ผู้มีการงานชอบด้วยกัน ผู้มีการเลี้ยงชีวิตชอบด้วยกัน ผู้มีความเพียรชอบผู้มีสติชอบผู้มีสมาธิชอบ นี่ทางที่เราเดินร่วมกัน ทางคนต่างอยู่ในทางอันนี้ มันก็ เรียบร้อยมันก็งาม อยู่ในป่าเขาไหนป่าเขานั่นก็งาม ไปอยู่ในที่ตรงไหนที่ตรงนั้นก็งามเพราะพุทธบริษัทงามเพราะเราปฏิบัติงาม แต่ก่อนสถานที่นี่มันจะงามอย่างนี้หรือ ใครก็ไม่อยากมาไม่ อยากเข้ามา แต่เมื่อเราร่วมกัน ปฏิบัติขึ้นมา สร้างเป็นหลักขึ้นมากลายเป็นสถานที่งามกลายเป็นปูชนียสถาน ใครมาก็ได้กราบได้ไหว้มีพระพุทธรูป พระประธานมี เครื่องสักการะบูชาเราได้ประกอบการกุศลด้วยอมิตรบูชาด้วยปฏิบัติบูชา ทั้งสองอย่าง เราทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าหากว่าเรายังไม่ สิ้นอาสวะ มีกิจจะต้อง ทำ ยังไม่เสร็จสิ้นจะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง อยู่ในภพนี้อีก เราก็อาศัย บุญนิธิอันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เราได้บำเพ็ญเพิ่มพูนต่อไปอีก เพื่อให้สมบูรณ์บริบูรณ์เพราะนิสัยเราฝึกไปมีแล้ว แต่ก็ไม่ได้เสร็จสิ้นในชาตินี้ชาติต่อไปเราก็จะได้ง่ายขึ้นเพราะมีนิสัยเคยฝึกเคยอบรม เคยรู้เคยเข้าใจได้สะสมมาแล้ว พอลงมือปฏิบัติแล้วพอได้ยินได้ฟังเข้าใจได้ง่ายซาบซึ้งได้ง่ายด้วยอุปนิสัย หรือบางทีอดีต เรามีอุปนิสัยได้ทำมาสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว พอที่จะนี่ได้แล้วพอได้โอกาสเหมาะเมื่อไหร่ ยังขาดเล็กๆน้อยๆพอเหมาะเมื่อไหร่มันก็จะได้เสร็จสิ้นในชาตินี้ก็ได้ เราไม่ควรประมาท เพราะเสร็จกรรมอย่างอื่นยังปกปิดไว้อยู่แต่มันเปลี่ยนมันจะเต็มอยู่แล้วพอหลุดออกจาก กรรมเล็กๆน้อยๆก็พ้นไปได้เช่นพระอริยะเจ้าทั้งหลาย บางองค์เกิดมาไป เกิดในตระกูลที่ทุกข์ยากลำบากก็มี ไปทนทุกข์ทรมานพอได้จังหวะพบธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าพบสาวกของพระพุทธเจ้า พอได้จังหวะได้ฟังนี่แล้ว ท่านก็ปฏิบัติพ้นจากทุกข์ ได้สำเร็จอย่างน้อยก็ สำเร็จชั้นต่ำ ตกกระแส ไม่ไปอบายอีกแล้ว ไม่กี่ชาติก็สำเร็จพ้นจากทุกข์ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย มีอย่างเดียวที่เราเพิ่มพูนคือปฏิบัติให้มีสัจจะ ให้มีความจริง แม้เล็กๆน้อยๆก็ให้มันจริงมีสัจจะจริงๆทำให้จริงด้วยความเคารพด้วยความเลื่อมใส ด้วยความตั้งใจศรัทธา จะได้ผลไพบูลย์ศรัทธาที่ความเลื่อมใสความเคารพ สิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเรายังคล่องยังไม่สนิทใจที่จะเชื่อมั่นยึดมั่นได้เราก็ใช้สติปัญญา ภาวนาพิจารณาจนมันเชื่อจนมันเห็นด้วย จนมันพร้อมที่จะปฏิบัติได้ทุกอย่าง สามารถจะมอบกายถวายชีวิตจิตใจต่อคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เหมือนกับเราทำวัด มอบกายเยนวาจายะ คือเรามอบกายถวายตัวมอบกายมอบ วาจา ขอสารภาพผิด กรรมที่ไม่ดีชั่วหยาบอันใดเราก็ มอบกายถวายตัวให้พระองค์ แนะนำพร่ำสอนเราจะพยายามละ กรรมที่ไม่ดีนั้นให้หมดสิ้นไป เรายังสงสัยส่วนไหนเราก็ ศึกษา ได้หลายทางหนังสือพระไตรปิฎกก็มี เทศตามครูบาอาจารย์ก็มีครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติเป็นเยี่ยงอย่างก็มี ศึกษาให้ อย่าเก็บสิ่งที่ไม่รู้ไว้นานชำระ ให้เร็วเท่าไรยิ่งดี เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายให้ควรถือว่า ปัจจุบันนี้มีโชคดีที่เหมาะสมที่สุดที่เราจะบำเพ็ญภาวนา เพราะทุกอย่างมันไม่แน่นอนเหมือนพระพุทธเจ้าสอน พระองค์ว่าไม่ควรจะประมาทเพราะทุกอย่างไม่แน่นอนทั้งภายนอกภายในไม่มีอะไรเที่ยงไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่าง แม้โลกก็ยังไม่แน่นอน กระทบกระเทือนอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวก็น้ำท่วมทางโน้นเดี๋ยวก็แผ่นดินไหวทางนี้เดี๋ยวก็มีทางโน้น รบกันฆ่ากันฟัน กันแทงกัน เกิดปัญหาขึ้นในโลกอยู่ตลอด เรื่องอย่างนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่สนุกไม่ใช่เรื่องที่ปลอดภัย แต่เราพิจารณาแล้ว บางทีก็ขยับเข้ามามันที่ไหนเมื่อไหร่เรารู้ไม่ได้เพราะจิตใจมนุษย์มันไว้ไม่ได้ใจไม่ได้ที่มนุษย์ร่วมโลก เพราะฉะนั้นเราไปอยู่โลกที่ดีที่ประณีตละเอียดกว่านี้ ก็มีอยู่ไม่ใช่มีแต่เพียงเท่านี้ แต่โลกสุขอย่างยิ่ง โลกุตระ เหนือโลก เมื่อใครไปถึงแล้วไม่กลับมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายควรยินดี ในความ ปฏิบัติของเรา ทำแก้ไขจิตใจของเราให้พ้นจากภพอันนี้ ให้ได้ภพที่ละเอียดประณีตกว่านี้ อย่ายึดติดภพอันนี้เดี๋ยวหมุนเวียนอยู่นี่ มันก็ กระทบกระเทือนอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้แหละ ถ้าเราเห็นอยู่นี่แหละ บางครั้งบางคราวยิ่งย่ำแย่กว่านี้อีกมนุษย์ไร้ศีลธรรมไม่มีศาสนา เห็นกันก็เหมือนกับผักเหมือนกับปลาเหมือนกับสัตว์ป่า มันอยู่ยากขนาดไหน ถ้าพวกเราโดนอย่างนั้นเหมือนกับสัตว์ป่า ในสมัยนั้นเนี่ยย่ำแย่ที่สุด เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วภาวนาต่อ